ภาพอาจจะสั่นนิดหน่อยเพราะว่า แบบว่าไม่ได้ใส่ไม้กันสั่น อ่า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ห้ามคุยกัน <laughs> นี่ก็จะเป็นขบวนที่สวยงามมาก ลง YouTube วังคำ ชาแนล นะลูกนะ จ้า ลง YouTube วังคำ ชาแนล นะนี่ อ่าก็จะเป็นขบวนที่สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มออกสีเหลือง กลุ่มสีเหลือง เหมือนเหมือนชุดรำวงย้อนยุคเลยเนาะ มันชุดรำวงย้อนยุคเลยสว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 ย <laughs> หิวน้ำ หิวน้ำกันทุกคนเลย อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้า เอ๊ะ อืม มีสีสีแดงบอกสีเหลืองสีฟ้า สีฟ้า เป็นแข่งซากว่าหมู่บ่เนี่ยเนาะ อ้าวเดิน นี่ก็เป็น เยาวชน เยาวชนของของชาติอีกชนิดหนึ่ง ก็เข้ามาติดตามในช่อง YouTube วังคำ ชาแนล นี่น้องๆหนูๆ ใครอยากเห็นตัวเองเข้าช่องวังคำ ชาแนล นะลูกนะ อ่าแล้วก็จะได้เห็นนะ นี่ก็จะเป็นคลิปแบบ สั้นๆอีกคลิปหนึ่งให้ฝากผลงานกับ พี่น้องเราจะได้ดูนะคะ วันนี้ก็ อาจจะจบลงเพียงแค่นี้นะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนสวัสดีนะคะ